ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ ไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นวันที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ท่านได้บรรลุธรรมทางสายกลาง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่วิชาธรรมกาย การปราบมาร ไม่ธรรมดาเลย ดังนั้น เราจึงต้องดึงใจเข้าไปสู่กระแสเรื่องบุญ หาบุญได้ต้องใช้บุญให้เป็น ซึ่งในสภาวะเช่นนี้ เราจะปล่อยใจไปตามกระแสโลกที่ร้อนๆทำไม เพราะมันเป็นเรื่องปกติ เกิดทุกยุคทุกสมัย ในสมัยพุทธกาลก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เราต้องสวนกระแส เราต้องสวนกระแส ดึงใจเข้ามาสู่วงจร ในเรื่องของบุญ เรื่องของธรรมะ เรื่องอื่นให้ปัดชู้ ทิ้งไปเลย บุญเราก็ทำกันตั้งเยอะแยะ แต่พอเกิดวิกฤต สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ กลับนึกไม่ถึง กลับนึกถึงบุญกันไม่ออก ซึ่งเราก็ทำบุญกันมาเยอะ ใจก็ไม่ปลื้ม ใจก็ไม่ใส ไม่สบาย อะไรอะไรก็ไม่สำเร็จ เรา ต้องกลับมาสู่กระแสธารแห่งบุญ หาบุญได้ ต้องใช้บุญให้เป็น ถ้าอยู่ในกระแสวิกฤต สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ใจก็ไม่สบาย ถึงจับทอง ก็เป็นทาน เพราะบุญไม่ได้ช่องส่งผล แต่ถ้าหากเราอยู่ในบุญอยู่ในธรรมะ อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ กระแสทางโลก จะเป็นยังไงก็ได้ ถึงแม้จับทาน ก็เป็นทอง ทรัพย์ภายในก็เหมือนกัน ต้องสบายสบาย ทรัพย์ภายนอก ก็เหมือนทรัพย์ภายใน คือ ต้องสบายสบาย ต้องหาบุญได้ ใช้บุญให้เป็น แค่สบายสบายใจ ใจใสใจสบาย แม้จับถ่านก็เป็นทอง วิกฤต สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องปกติ มีขึ้น มีลง เพราะในสมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่ ยิ่งกว่านี้เยอะ นั่นลูกก็เริดลงเลย เราต้องเดินตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ทำสบายๆดังนั้น วันครูค้นพบวิชาธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราคุมบุญให้ ได้บุญเต็มฟ้าครอบเลย
สาธุ
โอวาทเมื่อพุทธศักราช 2558 บุญเต็มฟ้าครอบเลยนะ ถ้ามีบุญ จับถ่านก็เป็นทอง จับธุรกิจอะไรก็ได้ มันก็สำเร็จ อย่างสบายๆถ้าไม่มีบุญ จับทองแท้ๆเนี่ยกลายเป็นถ่าน ธุรกิจน่าจะดีอ้าวไม่ประสบความสำเร็จซะแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าไปตามกระแสวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่ร้อนๆให้ทำใจสบายๆอยู่ในบุญ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะจ๊ะ
สาธุ
สรุปยอดสวดธรรมจักรเนื่องใน103ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย 2 กันยายน พุทธศักราช 2563 ประจำวันที่ 30 สิงหาคม คือวันนี้ เวลา 10 นาฬิกา จำนวน 2,628 ล้าน 75,413 จบ เหลือเวลาอีก 3 วัน ต้องสวดให้ได้วันละประมาณ 5,300,000 จบ จึงจะถึงเป้า และยอดวิวในโครงการสวดธรรมจักร 10,000 ล้านวิว ฟื้นฟูศีลธรรมโลก จำนวน 4,683,903 วิว
สาธุ
ร่มธรรม
ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญา กล้าจะได้ยน ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน